ก็อันนี้ก็เป็นคู่แรกนะครับยังไงก็ต่อยให้สนุกนะครับวันนี้
วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติที่มาร่วมกิจกรรมการต่อสู้อีกรอบหนึ่งครับ ขอบคุณนะครับคุณตั้มครับ
ขอบคุณมากๆครับ
ผู้พัดของผม
เตยสตรีทสลัมไฟครั้งที่10นะครับ บวกกับงาน birthday เสี่ยซันนี่นะครับคู่นี้เป็นคู่ชกที่ท้ากันในโซเชียลนะครับ เราชื่ออะไรครับ
โป้น้องพ่อบ้านคลองเตยครับ
โป้น้องพ่อบ้านคลองเตยมาชกเพราะอะไรครับ
จะมานี่ครับเขาปากดีครับเขาท้าพี่ชายผมครับ
เขาบอกว่าเราปากดีจริงไหมครับ
แน่นอนครับแซ่มแล่ม ปากดีสุดๆครับผมผมบอกเลย
มาจากไหนครับ
ลาดพร้าว101ครับผมมาถึงที่
ถ้าสมมตินะสมมติเขาหลับเนี่ยเราจะกลับได้ไหม
ไม่ได้ก็ต้องได้ครับผมอันนี้มันเป็นเกมกีฬาครับไม่มีนอกเรื่องครับผม
หลับไม่หลับไม่รู้ว่า แต่ต่อยกันแน่นะโอเคแต่สวัสดีพี่น้องนะครับ กรรมการ นิวเชิญนะครับ ชกกันในกติกา สากล1 ยก 2 นาทีนะครับ ชกกัน2 นาทีนะครับคู่นี้เพราะว่า กอดมีคนละข้างนะครับ ก็เลยชกไม่ครบ3 นาที
กี่นาทีนะพี่
2 ครับ 2
เอาละครับคู่นี้เกมการของคลองเตยและเท้าเจอกันนะครับ ตัวนะโต้เดินใส่เลยเฮ้ยรู้จักป่ะคลองเตยเสียไม่ได้นะเว้ย คู่นี้มาพร้อมกับฝนครับคู่นี้มาพร้อมกับฝนครับ เอาแล้วเอาแล้วโต้ต่อยแล่ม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 โดนแล่มแล่มโดนแล่มแล่มโดนโต้ต่อยโต้ โต้ต่อยมันต่อยโต้ต่อยหนึ่งสองโต้หนึ่งสองโต้ ใจเย็นครับผมใจเย็นครับใจเย็น
ยังไงยังไง
เอาครับเก็บกันไปแล้ว
แซมแรมเลย
ไปโต้ต่อย
เอาเลยเอาเลย
แล่มแล่มทำอะไรไม่ได้เลยแล่มแล่มทำอะไรไม่ได้เลย เวียงแล้วเวียงมาแล้วคู่นี้ฝนมาก็ดูเดือดพอฝนเลยครับ โต้แล้วการแข่งขันนี้โต้เป็นต่อครับโต้เป็นต่อนี้โต้เชิงเร็วกว่า แซมแล่มทำอะไรแล้วแซมแล่ม โดนอย่างเดียวเลยรับอย่างเดียวไม่ไหว
เอาเลยแซมแรมจะหลับแล้วจะหลับแล้ว
เอาแล้วแซมแล่มรับอย่างเดียวไม่ไหวนะแซมแล่ม1 นาทีสุดท้าย ไปโต้ไปเอาให้ตรงนี้ตรงนี้เอาไปไหนหมดแซมแล่มเลย เอาไว้เอาไว้ของตัวไว้ของตัวไว้ ของตัวเป็นต่ออยู่แล้ว แหลกมาจำนวน1 2 1 2เอาเลยไอ้เป็นอะไรไปหมดเลย
ไปเร็ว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 
ปูโต้ต่อยขวาโต้ต่อยขวาแซ่มแล่มต่อยขวา
ทำเรื่องออกเลย บวกบวกเลย30 วิสุดท้ายเลยบวก
รีบเราอย่าเพิ่งรีบหมด
อย่าเพิ่งรีบหมดอย่าเพิ่งรีบหมด
ทำแล้วทำหน่อยเลยทำแล้ว
เอาหน่อยจำเริ่มแล้ว
เอาต่อย
จำเริ่มเครื่องติดเลยเฮ้ยจำเริ่มเครื่องติดเลยเอา
ต่อย เอา 8 7 6 5
4 3 2 1หมดเวลาแล้ว
เอาเสียงเลยเอาเสียงเลย
ทำไปเหนือไม่ได้อยู่แล้ว มันครับคู่นี้มันครับ มากับฝนเลยครับผม มันมากับฝนเลย